ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ กับทีมงาน ชอไก่ไถซิ่งเอาวันนี้เรามาดูรถเกี่ยวข้าว นี่รถเกี่ยวข้าวของ พี่ไก่เขานะครับอันนี้ครับผมเองครับ นี่วันนี้เจ๊มาด้วย อ้าว เจ๊มาทำไมเนี่ยวันนี้
เอามาดูข้าวมาดูข้าวว่าจะได้ดีว่าวันนี้เกี่ยวหอมปทุม14 ไร่เดี๋ยวมาดูราคากัน
เดี๋ยวมาดูราคากัน นี่ วันนี้ ทีมงานชอไก่นะครับวันนี้มาเกี่ยวข้าวกัน เรามาดูรถเกี่ยวกันตอนนี้ ไอ้หนุ่ม ดูใกล้ๆกันดีกว่าพี่ ไอ้หนุ่มไวไฟครับ เนี่ยตัวนี้รุ่น ไอ้หนุ่มตัวรุ่น เนี่ยวันนี้ทีมงาน ชอไก่วันนี้มาเกี่ยวข้าว โอ้ยจัดแรงจัดเต็มวันนี้ เครื่องอีซูซุ210เทอร์โบครับ แม่วิธีจังครับ มาแล้ว ติด เทอร์โบมาจากช่างนบ นครหลวงครับที่ นครปฐม วันนี้มาเกี่ยวข้าวพี่ครับ14 ไร่ เดี๋ยวมาดูผลผลิตกัน กะจะมาคนเดียวครับวันนี้ เจ๊ตามมาด้วย ตามไปขายข้าวด้วยครับเนี่ย นี่ครับ แม่อีกฝั่งมีครับอันนี้เจ้าช้างไวไฟ เกี่ยวตรงข้ามกันนะครับวันนี้ ข้าวก็เริ่มเหลืองกันเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ